สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ จะพาพี่น้องมาดูคลิปต่อไปนะพี่น้อง
เอาควาย
ครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูหลวงตาก่อนนะครับ เท้าหลวงตาเป็นแผลหมดเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าหลวงตาเดินมาไกลนะครับพี่น้องเดินทุกวันนะครับ ถนนก็ ถนนลาดยางก็ร้อนนะครับ ตอนนี้พี่ๆกู้ภัยก็กำลัง ทำแผลนะครับพี่น้องทำแผลให้ครับ ท่านคงจะปวดมากนะพี่น้อง เพราะเดินมาไกลหลายกิโลนะครับ ครับมาดูกันนะครับพี่ๆกู้ภัยก็ทำแผลให้หลวงตานะครับ ก็จะแกะพลาสเตอร์นะครับ ตัวเก่าออกนะพี่น้องแล้วก็ทำแผลให้ใหม่นะครับ
แผลแล้วแปะตอนเช้าพลาสเตอร์แปะตอนเช้าครับก่อนออกเดินทาง แล้วมันให้ระบาย
ครับตอนนี้เปิดออกก่อนไหมครับ
ครับอาจจะแปะตอนเช้าตอนก่อนจะเดินทางครับ
อ๋อ ค่อยติดใหม่
ครับให้มันระบาย
ครับ
อากาศเข้า
ครับผม อ๋อ
ขาท่าน
ครับ ครับพี่กู้ภัยบอกว่าแกะออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ระบายนะครับ
เพราะข้างในเราแปะไว้นานปุ๊บมันชื้นไงอาจจะเป็นแผลได้
ครับ แกะให้มีอากาศถ่ายเทได้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดิน หลวงตาท่านเดินต่อนะครับ ค่อย ติดใหม่นะพี่น้อง ครับเท้าหลวงตาพองหมดเลยนะครับพี่น้อง นะครับ
ตลอดครับ จากนี้ไปสุรินทร์กิโล
ฮะ
ทางเส้นเนี่ย
จากนี้ไปสุรินทร์
ตะเมียงอ่ะเขตตะเมียงอ่ะวิ่งไปจากนี้ตะเมียง
จากนี้ไปตะเมียงนะ โอ้หลายโลอยู่นะครับ
เกิน20กว่า
ประมาณน่ะประมาณ20กว่าโลครับ
20 30แล้วเนี่ย นั่นแหละเขตจะเข้าเขตสุรินทร์ไปตะเมียงแล้ว
ครับ หลวงตาท่านจะเดินไปทางคุณบ่ เดินผ่านไปเส้นนั้นบ่ครับ
หลวงพี่เอาย่ามไหมไอ้ จีวรนั้นเป็นของหลวงพี่ป่ะที่อยู่ข้างหลังหรือเป็นขององค์นู้น ย่ามใช่ไหมเอ๊ะถ้าขององค์นู้นแกไม่เอาไป แล้วจะทำยังไงแล้วผมจะทำยังไง ผมก็เอามาถวายหลวงพี่เฉยๆได้ไหม
แกไม่ใส่ด้วยสีนั้น
เออแล้วผมจะทำไงผมจะไปทิ้งยังไง เอามาไว้ที่เอาไว้ที่วัดนี้ ผมจะไม่ได้หอบไปมันไม่ใช่นะ
ครับเท้าหลวงตาพองนะครับพองหมดเลยนะพี่น้อง ก็ตอนนี้มาถึงที่พักก็ทำความสะอาดแล้วก็ ให้อากาศระบาย เพื่อที่จะไม่อับไม่ชื้นนะพี่น้อง ครับตอนนี้ก็แกะพลาสเตอร์นะครับก็ยังออกเกือบไม่หมดนะครับเหลืออยู่ฝั่งขวานะครับ ครับ
เป็นกาวครับ รอยกาวเป็นรอยกาวครับ
อ่านให้หน่อยเดี๋ยวไปคุยกับน้ำเขา
ฮะ
อ่านให้หน่อยเดี๋ยวไปคุยกับน้ำดีใจเห็นพระ
กดให้พ้นลงกดยังครับ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดแล้วใช่ไหมนี่นะ อ่านให้หน่อย
รถทูรถสี่กาวสี่รถหนึ่ง เต็มที่กับรถ ซึ่งได้ตีน
ครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องก็เป็นคลิปพามาดู พี่ๆกู้ภัยนะครับทำแผลให้หลวงตานะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ